ยี่สิบเจ็ด จังหวัดพื้นที่สีแดงเสี่ยงฝนตกหนักค่ำนี้ถึง แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตเส้นทางพายุดานัทล่าสุด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการอัปเดตล่าสุดของพายุโซนร้อนดานัทค่อยๆเคลื่อนตัวมุ่งหน้าเข้าหาชายฝั่งบริเวณทางด้านทิศตะวันออกของประเทศจีนในขณะที่ค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงต้องเผชิญกับฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่จะกระจายตัวเกิดขึ้นในพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดโดยฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากสาเหตุปัจจัยใดพื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สิบสาม ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดเรื่องพายุดานัทชี้ว่าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนดานัทบริเวณทะเลจีนตะวันออกตอนบนของเกาะไต้หวันมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรทางทิศตะวันออกของมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนหรือที่ละติจูด ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้เคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือค่อนทางตะวันออกเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณด้านทิศตะวันออกของประเทศจีนในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กรกฎาคมขอให้พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางเอาไว้ด้วยซึ่งพายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเรานะคะแม้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศในบ้านเราแต่จะทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังแรงขึ้นถือเป็นหนึ่งสาเหตุปัจจัยหลักที่ยังคงทำให้ทั่วไทยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่เมื่อดูแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกในพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดอันได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด ระนอง และพังงา ส่วนจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงแม้ไม่มีรายชื่อตามประกาศดังกล่าว ก็มีโอกาสเจอกับฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันนะคะ ซึ่งนอกจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เรายังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนอีกด้วย นั่นจึงเป็นสาเหตุปัจจัยเกื้อหนุนกัน ส่งผลทำให้ในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองตั้งแต่เช้า แต่จะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง แนวโน้มฝนจะเพิ่มขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ จากลักษณะดังกล่าวนี้เองทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้คาดหมายเอาไว้ว่าในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ย ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลักษณะของฝนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม จันทบุรี และตราด ระวังอันตรายจากมวลน้ำสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะบริเวณที่เคยเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่ม และพื้นที่ชุมชนเมือง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บางพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทางด้านทิศตะวันออกของภาค ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่ แนวโน้มฝนเกิดขึ้นไม่สม่ำเสมอ มีทั้งเพิ่มขึ้นและลดลงบ้าง สลับกันไปในบางวัน แต่ยังไม่ถึงกับฝนทิ้งช่วง พื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมเป็นพิเศษคือในบริเวณภาคเหนือตอนบนที่จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และน่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร และอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำ ยังเสี่ยงต่อการเกิดฝนตกหนักตกแช่ ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาในบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ทำให้ดินอิ่มน้ำ แม้ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นเพียงปานกลาง ก็อาจทำให้เกิดน้ำท่วมขัง และน้ำป่าไหลหลากได้ ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด บางพื้นที่มีฝนมาก บางพื้นที่มีฝนน้อย โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางและภาคใต้ตอนบน อิทธิพลลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมด้วยกำลังค่อนข้างแรง และเบาลงสลับกันไป ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน ที่จังหวัดระนอง พังงาและภูเก็ต รวมถึงภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง พื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเช่นกัน คลื่นลมมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวังตลอดช่วง หลังจากนั้นมีแนวโน้มว่าในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า กรกฎาคม บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดน้อยลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่ง บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องเฝ้าระวังฝนที่ตกสะสม และน้ำท่วมฉับพลันอย่างต่อเนื่อง ฤดูฝนปีนี้แม้การกระจายตัวของฝนจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ แต่บางพื้นที่ก็แทบไม่เจอกับฝน และยังคงรอคอยน้ำเพื่อมาหล่อเลี้ยงผลผลิตทางการเกษตร แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้นะคะ พื้นที่ใดรอคอยฝน ขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆค่ะ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวน เน้นย้ำให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย ยังคงต้องติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด หากพบสาเหตุปัจจัยอื่นใดเข้ามาส่งผลกระทบ แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน โดยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ